เออทักทายเหรอ
สวัสดีครับพี่น้องชาวสุรินทร์
ผม
มาดู
ไอ้หนุ่มเลเลอ
นี่เรามากิน
วันนี้นะครับเรามา อยู่ที่ ไหน
บ้านระเพา
บ้านตะเภา
ตำบลท่าสว่าง
ตำบลท่าสว่าง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาทำกับข้าวกันนะครับ
กับข้าววันนี้มาเกี่ยวข้าวใช่ไหม
เกี่ยวข้าวครับคือว่างครับวันนี้
ฮะ
โน่มาเกี่ยวข้าวยังไงว่างเหรอ
ข้าวยังไม่สุก
โอ้ก็รอ
รอข้าวสุกครับ
วันนี้เราทำเมนูอะไร
เมนูผัด
ผัดอะไร
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราจริงหรือเปล่า
ผัดเย้ง
ฮะ
ของป่าของป่า
ของป่า
ของป่า
ครับ
เหรอ คือไอของป่าเหรอ
ของป่าครับ
ฤาษี
ฤาษีฤาษี
ฤาษี สีโอย สีสู้
ผัดเผ็ดฤาษีของป่า
ผัดเผ็ดฤาษี
นี่นะ
ครับ
โอ้ บ้านๆเลย
จาก
ไปหาเมื่อคืนไหม
บรรจงโอ้ยจะจง
โอ้โหนี่เขาเรียกเมนูอะไรเนี่ย
ผัดเผ็ดฤาษี
คั่วแกงคั่ว
แกงคั่ว
แกงคั่วนี่ สุดยอดเลย เอาวันนี้ไม่ทำงานแล้ววันนี้
ก็จะกลับ ช่วง
แต่ลูกพี่ไม่ให้กลับ
บ่าย
จะกลับแต่ลูกพี่ไม่ให้กลับ
ๆโทรไปแจ้งทางนู้นแล้วครับ
อ๋อแล้วทราบข่าวว่ารถแห่สมานจานเป็นไร
ความครับ
คว่ำ
ลบมา
ลูกหมาเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วย
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้
กำลังใจ
กำลังใจ
พูดชัด
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลัง
เป็น
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจ ของรถแห่
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจกับทีมงานรถแห่ ทุกท่านทุกคณะ
ไม่เป็นอะไรมากหรอก
ผมไม่เป็นไรมากมาย
วันนี้พบกับพี่ธงชัยไลท์แอนด์ซาว
ไลท์แอนด์ซาว จากไอ้หนุ่มน้อยๆเสียงระทม กับผม ในนาม
อายุม้วนเด็ก ว่าก็ไม่รู้
หน้าเป็นไรทำไมทำหน้ากันวะ
ไม่ได้แก้
รับยามันรูบางไอ้
ฮะ
บางคิว
น่ะ
บางคิว
ไม่ได้ไป คิวนะ
มานะครับพี่น้องวันนี้ผมอยู่กับท่านนายกเขียวนะครับ
เล่นจาก
อยากจะ ถามว่า
เจ้าเป็นล้านล้าน
ท่านมองกล้องหน่อย ท่านมีนโยบายอย่างไรนะครับ ที่จะเป็นสส ในปีนี้ครับ นี่เลยครับนายกเขียว
ไอ้คนว่าเหมือนก็เหมือน
เอา นะ
ตอนนี้ พี่ธงชัย
จบ อ๋อใส่เครื่องก่อน
ไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าเอ๋อ จะ วันนี้มา ทำอะไรวันนี้
นะ
มาทำอะไร
ไม่
รอข้าวสุกรอข้าวสุก
รอเข้าสู่ครับ
เรา สุกนะเอาชิมอร่อยไหม หันไปดิดูกล้องหน่อย ระวังโรคปากนะเว้ย
ขาดเค็มขาดอะไรหรือเปล่า ได้ไหม
นะ
โอ้แต่จงใช้ได้
ฮะ
ไม่ได้
ใช้เชือกไหม มันมากก็ได้หน่อย
ใช้เชือกได้ไหม
เป็นไงรสชาติ
รสชาติโอ้หวานแหววเลย
เฮ้ยไม่ใช่เขาไม่ได้ทำ
จะได้
ไม่ใช่
ของหวานที่ไหนอ่ะ
ของหวานที่ไหน
เฮ้ย
มันพอดีแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วก็ว่าหวานแหววยังไงวะ
เอาชิมใหม่ดิ
ชิมใหม่ดิ
มันพอดีเนี่ย
อันนี้เขาคั่วมาว่าหวานแหวว มันไม่ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวจริง
เป็นไง
ว้า
นะตอนนี้
แซ่บ
เวียก็โดยน้องนายกคิว
ฮะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เฮ้ย อันนี้มึงชิมหรือมึงกินวะเนี่ย
ก็ชิมที่สองที่สามก็
ฮะ
ไม่ได้ไม่ผ่าน
อ๋อ เป็นไง ผ่านไหม โอ้โหเอาจานมาตักกินเลยไหม
ผ่าน โอเคครับ
โอ้โหอันนี้คือแกงคั่ว อาหารป่านะครับวันนี้ พี่ธงชัย
ครับผม
ยกมือหน่อย เยี่ยมนะ
เยี่ยม
ฝีมือ
ฝีมือจากตาจง
ช่างจง
ช่างจง
กัมมนาซิ่งนะครับ
สมานซิ่ง
ฝีมือพ่อครัวนี่บรรยากาศ ท้องนา โอ้
ทำเลดีครับ
ทำเลยดีไหม
ว่าจะสร้างตึกตรงนี้
อีกกี่วันจะเกี่ยว
อีก 2-3 อาทิตย์
เฮ้ย อาทิตย์เดียวก็เกี่ยวแล้ว
อาทิตย์เดียวครับ
น้ำมันแห้งหมดแล้ว
คือ
โอ้
ดีมาก
นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูวันนี้ อาหาร ยามเช้านะครับ นี่นะครับข้าวเกี่ยวเมื่อวานนะครับก็ตากแล้ว
ยังขอเสียงหน่อยยัง ไลฟ์สดไลฟ์สด
เดี๋ยวให้มาหา เดี๋ยวไลฟ์สดให้
ตอนนี้ก็จอดนะครับรอเวลานะครับ ข้าวสุกเราก็จะลงงานต่อเลยนะครับ อันนี้เมนูอะไรเนี่ย
อันนี้ก็ทำ
ไม่รู้เลย
ปลากระป๋อง
ของทั่ว
อะไร
เขาเรียกว่า
แกงกะทิเหรอ
จุโดง
จุดงมะพร้าวมะพร้าว
อ๋อนี่แกงกะทิ
มะพร้าวไว้
แกงกะทิ
แกงกะทิ มะพร้าวกะทิ
ก็เอาปลากระป๋อง มาตำเหรอ
มาตำ
ตำให้แหลกแล้วก็
ตรับไปเอาถาดมาใช่ปะ
ถาดไหน
ถาดอยู่
เอาทำอะไรเนี่ย
เก็บผักกระเฉดครับ
เก็บไปไหน
เก็บไว้กินครับ ครับผม ผักนี้ครับไม่ต้องไปซื้อครับ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตมีเลยใช่ไหม
เอาข้างรั้ว เพื่ออาหารเช้า
แล้วไส้เดือนเลิกกินยังไง
ฮะ
ไส้เดือน
ไส้เดือนเลิกกินแล้ว
เลิกกินไส้เดือนแล้วเหรอ ฮะ
นะไม่ใช่ดีมากินไส้เดือนอะไร
อ้าว เอ็งบอกเลิกกินแล้ว ฮะ
นะ เดี๋ยวน้ำซี่เลย
แต่ก่อนกินเหรอ
กินก่อนกิน
โอ้ อร่อยไหมไส้เดือนน่ะ
โอ้ถ้าทอดนี่อร่อยนะ
ทอดเหรอ โอ้โห
ไอ้เต้า ที่เรา
อันนี้เมนูที่ 3แล้ว
เทศบาลมาน่ะ ตรงนั้นเลย
เออ
นี่ดูเอากำแพงบ้านน่ะดูข้างบ้านเห็นไหม เห็นไหม
อ๋อ
เคย
ไข่เจียว
ที่เห็น เอ็งจับ มันเล่นอยู่ตรงนี้
ยกไปตรงที่เราเห็นไอ้นั่นน่ะ
ไหนตรงไหน
อาข้างนี่ยังแห่ออกจากมาจากนู้นแล้วเรามาเข้าวัดเรียงเล็กอ่ะ
เหมือนกับงานแต่งงานบวชนะงานบวชนะ
ว่าเขากำลังจะตั้งเต็นท์นะ
นั่นแหละ
แต่อันนู้นไปเฮามา
ก็ว่าอะไรนี่ไงวันนี้ ไอ้เต้า ที่เรา
อันนี้เมนูที่ 3แล้ว
เทศบาลมาน่ะ ตรงนั้นเลย
เออ
นี่ดูเอากำแพงบ้านน่ะดูข้างบ้านเห็นไหม เห็นไหม
อ๋อ
เคย
ไข่เจียว
ที่เห็น เอ็งจับ มันเล่นอยู่ตรงนี้
ยกไปตรงที่เราเห็นไอ้นั่นน่ะ
ไหนตรงไหน
อาข้างนี่ยังแห่ออกจากมาจากนู้นแล้วเรามาเข้าวัดเรียงเล็กอ่ะ
เหมือนกับงานแต่งงานบวชนะงานบวชนะ
ว่าเขากำลังจะตั้งเต็นท์นะ
นั่นแหละ
แต่อันนู้นไปเฮามา
ก็ว่าอะไรนี่ไงวันนี้
นะครับพร้อมหน้ากันทานอาหารนะครับ
ต้อนรับสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่ครับ
ไอ้ จังคลุย
ไอ้จังคุย
จังเลย
นั่ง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 
นั่งนั่งนั่งเฮ้ย
มา
จัง
นะครับวันนี้เมนูเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูบ้านๆนะครับ
วันบ้าน
เอ้า ท่านนายกเขียวว่าไง
ท่านนายกเขียว
ชาว YouTube
เอามา เอาทักทายหน่อย
อ้าว
สวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้ เราถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาได้รับประทานอาหารแล้วครับตอนนี้
เอา เชิญชวนมา
เชิญชวนพี่น้อง <laughs> เชิญชวน
มากินข้าวด้วยกันเนอะ
มากินข้าวด้วยกันนะครับ
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างแนะนำหน่อย
เมนูวันนี้คือมีไข่ทอด
หนึ่งอะไร ไข่เจียว
ไข่เจียวไข่เจียวทอด
กินหยาบเลย
อะไรอีก นี่อะไรผักอะไร
ผัด อะไรนะ ผัดนก
แกงคั่ว
แกงคั่ว
อันนี้อะไรกะทิ
กะทิ
มาเอา
แล้วก็ ผัก
อืม
ผักกระเฉด
กระเฉดผักคะน้า
ตัว
ผักถั่ว
เอาฝากไปยัง
กดไลค์
กดไลค์
แฟนเพจ
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ช่อง
ช่อง YouTube
เสี่ยนุ้ย อะไรไม่รู้
ช่อง YouTube ตุ้ยสิเลย วันนี้
วันนี้ก็เตรียมความพร้อม
อะไรกับบัตรเลย
ไอ้ว่ามีไอ้นั่นด้วยจ้ะนี่ ขัดน้ำหมากรอบ
น้ำผักเรา